And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เจอหน้าผมทั้งวันยังไหวหรือเปล่าครับทุกคน <laughs> วันพฤหัสบดีแบบนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันแล้วกันนะครับผมทั้งช่องบอมสกี้รีวิวช่องนี้นะฮะแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งลงคลิปในช่องบอมสกี้รีวิวไปนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตเนาะ 3.5.0 เนี่ยข้อมูลอัปเดตนะครับผมก็มีแค่นี้เองนะครับไหนแค่ไหนครับบางคนไปดูคลิปนั้นแล้วนะครับเนี่ยมีแค่นี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าจะปรับ gameplay นะครับบอกแค่ปรับเรื่องของ license ลิขสิทธิ์นะครับเรื่องของข้อมูลนักเตะนะครับรูปภาพรูปร่างหน้าตาเสื้อแข่งชุดแข่งลูกบอลโลโก้สโมสรแค่นั้นเลยนะครับที่ประกาศบนเว็บไซต์นะมีแค่นี้นะที่เป็นทางการนะครับแต่ที่ไม่ไปทางการเดี๋ยวต้องรอดูในเกมทีนึงนะครับว่า gameplay จะปรับหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าปรับนะครับก็ผิดหวังเล็กน้อยนะครับสำหรับ patch นี้นะครับผมแต่คลิปนี้มาดูกิจกรรมหน่อยนะครับผมนี่เราเห็นโรมาริโอมาแล้วที่ผมเดาไว้ก็คือว่าโรมาริโอเนี่ยน่าจะมาแจกนะครับน่าจะมาในรูปแบบของการแจกแบบไม่ login ก็เข้าไปเล่นอีเวนต์นู่นนี่นั่นแล้วแจกตัว epic โรมาริโอไปเลยนะครับไม่น่าจะได้มายากเย็นอะไรนักนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพี่โคแกบอกว่าในแพ็คนี้นะครับ <laughs> Special Player List ก็หมายความว่าต้องเปิดนะจ๊ะคุณอยากได้โรมาริโอร่างวอสโกเดกามานะครับร่างที่เล่นในลีกบราซิลนะครับผมร่างนี้ก็เปิดนะครับในแพ็คนั้นน่าจะมี100ตัวป่ะ100ตัวเอ้ย50ตัวเองเหรอในแพ็คนี้มีแค่50ตัวนะครับมี1 Epic นะครับ8ไฮไลท์แล้วก็41 Standard Player นะครับผมก็รวมเป็นทั้งหมด50ตัวก็โอกาสสูงนะถ้าแบบนี้โอกาสได้โรมาริโอสูงนะครับผมหรือว่าที่บอกว่าเปิดฟรี1ครั้งน่าจะมาเปิดแพ็คนี้หรือเปล่านะครับณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเกมยังไม่เปิดนะยังไม่รู้ว่าไอ้ที่บอกว่าเปิดฟรี1ครั้งอ่ะเปิดลุ้นโรมาริโอนี้หรือเปล่านะครับผมในแพ็คโรมาริโอก็จะมี50ตัวนะครับผม1 epic ก็คือโรมาริโอแล้วก็8การ์ดไฮไลท์นะครับโรมาริโอก็มี booster นะครับผมขอดู teaser หน่อยดิเป็นยังไงแน่ booster เป็นอะไรล่ะครับ อีเปิดเข้ามาแล้วเข้าชาร์จลูกนี้เข้าชาร์จลูกนี้ปึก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 โรมาริโอร่างนี้เป็นสไตล์ไหนเนาะค่าพลังโหดไหมเนาะ booster เป็นอะไรเนาะเอ้ยเพิ่ม strength เหรอเพิ่ม strength เหรอครับมีแค่นี้เหรอ teaser มีแค่เนี้ยสั้นๆมีช็อตเนี้ยโอ้โหอีเวนต์ลีกบราซิลก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะยังมีเหมือนเดิมอันนี้ของเก่านะครับส่วนข้อมูลนะครับเกี่ยวกับซีซั่น6เนี่ยตำนานนอกจากฟิลิปลามแล้วก็อัลเบเตนี่นะครับก็ยังไม่มีใครมาเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้อัปเดตแล้วนะวันที่18นะครับยังไม่มีใครเพิ่มเติมนะเอาจริงๆนะทุกคนนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะถ้ามันไม่ได้ค่อยตื่นเต้นอะไรมากผมก็ไม่ค่อยอยากเอามาบอกกล่าวมาเล่ากันแล้วครับแต่มันมีแค่นี้จริงๆนะครับคือถ้าเกิดไม่ทำคลิปมาบอกเนี่ยหลายคนก็รออยู่ว่ามีอัปเดตสรุปมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการแก้ fix นะปรับ bug อะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะทุกคนเห็นมีบางคนคอมเมนต์ว่าอยากเห็นหน้าเดอะบอยนะครับผมก็ลืมเปิดให้ดูนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับก็เปิดให้ดูแล้วกันนะครับนี่ patch ล่าสุดนะครับหน้าเดอะบอยก็เป็นหน้านี้แหละครับยังเป็นหน้าเดิมอยู่นะทรงผมก็ยังเป็นทรงผมนี้อยู่นะครับ แฟนซิตี้ก็ต้องรอเนาะรอต่อไปนะครับผม <laughs> ยังเป็นหน้าเดิมอยู่ครับใช่ไหมผมเดิมเนาะหน้าใหม่ก็ต้องแบบผมยาวๆหน่อยใช่ปะตัวดูแมนซิตี้นะครับอ่ะลองดูฮะลองไล่ดูครับกดให้ดูทุกตัวนะไล่มาคันจี้ครับรูเบนดีอาร์สครับคายวอลเกอร์ครับอาเก้ครับโรดี้ครับเดอะบอยครับอาวาเลสครับโฟเดนครับเจเรมี่โดกูครับแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ครับอันนี้ฝั่งเชลซีนะครับเพโตวิสครับดิซาซี่ครับโกวิลกุสโตชิเวลอ้าวจะซูมไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่ตัวสำรอง <laughs> อยู่กลางสนามชิเวลไกเซโดเอนโซครับไม่ตัวสำรองอ่ะพาเมอร์นี่สเตอร์ลิงครับคาราเกอร์ครับแจ็คสันประมาณนี้นะครับย้อนมาขยายความอีกทีนึงนะครับผมเผื่อบางคนไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับว่าข้อมูลอัปเดตเนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมคือปกติถ้าเป็น patch ที่แล้วมันจะมีหลาย part เลยนะ part 1 part 2 part 3นะครับอันนี้ก็มีแค่นี้เองนะครับผมอัปเดตแค่ข้อมูลนักเตะนะครับแล้วก็เรื่องของลายเส้นแล้วก็เรื่องเสื้อแข่งชุดแข่งแค่นั้นเองนะครับข้อมูลนักเตะข้อมูลทีมข้อมูลผู้จัดการทีมนะครับผมหลักๆนะส่วนอีเวนต์โปรโมชั่นนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับส่วนที่เรายังไม่รู้นะครับก็คือว่าโปรทองมีหรือเปล่าปกติเนี่ยพี่โคก็ไม่ได้มาแจ้งในนี้นะครับผมส่วนใหญ่ไม่ได้มาแจ้งในหน้าเว็บไซต์นะครับผมอาจจะต้องรู้เองตอนที่เกมเปิดนะครับแพ็ค Showtime มาหรือเปล่าปกติแพ็ค Showtime ก็ไม่ได้บอกในหน้าเว็บไซต์นะครับก็ต้องลุ้นเอาตอนเกมเปิดนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับแพ็คอื่นๆมีหรือเปล่าแพ็คตำนานมีหรือเปล่านะครับคาดว่าไม่น่ามีนะเพราะว่าถ้าเกิดมีแล้วก็เนี่ยก็คงต้องถ้าแพ็คตำนานเหมือนกับพฤหัสที่แล้วเนาะไม่น่าจะมีนะครับก็มีแค่โรมาริโอเนี่ยนะครับผมสำหรับวันนี้แล้วก็การ์ดเขียวส่วนการ์ดเขียว UCL บางคนเมื่อวานนี้มีคอมเมนต์ถามว่าการ์ดเขียว UCL มีหรือเปล่านะครับผม8ทีมรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยคือเนื่องจากว่ามันแข่งเมื่อคืนนี้นะครับผมมันทำไม่ทันอยู่แล้วล่ะนะก็คาดว่าไม่มีนะฮะถ้ามีก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือแพ็ควันจันทร์ไม่น่านะอาจจะเป็นสัปดาห์หน้ามากกว่าหรือถ้ามีนะคือจังหวะเวลามันต้องลงตัวด้วยนะครับผมก็ยินดีกับแฟนๆบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดดอร์ทมุนด์และปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ4ทีมสุดท้ายในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้นะครับผมทีมจากอังกฤษไปหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงเกมเปิดก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับมีอะไรนอกเหนือจากในข้อมูลที่เป็นทางการที่ทางพี่โคได้อัปเดตบนหน้าเว็บไซต์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงตอนเกมเปิดนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ